ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลหนองตะคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิสำนักงานชลประทานแขวงการทางเพื่อติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงานโครงการตามนโยบายของรัฐบาลที่ก่อสร้างระบบส่งน้ำและอาคารประกอบโครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธระยะที่3จังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นโครงการแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนื่องมาจากปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยของจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2563 เนื่องจากมีความล่าช้าโครงการดังกล่าวครอบคลุมพื้นที่ 6 ตำบลได้แก่ตำบลเทพนิมิตรตำบลหนองตะคงตำบลคลองใหญ่ตำบลทับไทรตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวประกอบด้วยคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายความยาว 19.32 กิโลเมตรและคลองส่งน้ำสายซอยและสายแยกซอยความยาวรวม 19.31 กิโลเมตรปัจจุบันผลงานสะสมทั้งโครงการประมาณ80%แต่เนื่องจากสภาพภูมิประเทศมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เคยออกแบบไว้จึงจำเป็นต้องดำเนินการแก้ไขแบบคลองส่งน้ำและสะพานรถยนต์ให้สอดคล้องกับโครงสร้างของถนนทางหลวงทำให้ต้องดำเนินการแก้ไขสัญญาใหม่เนื่องจากมีปริมาณงานและวงเงินที่เพิ่มขึ้นซึ่งขณะนี้กรมชลประทานได้แก้ไขแบบและทำสัญญาใหม่กับผู้รับเหมาเป็นที่เรียบร้อยโดยมีระยะเวลาในการดำเนินการ 210 วัน
ปัญหาคือ คลองส่งน้ำเฟส3ของอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธ มันล่าช้ามานานแล้วตอนนี้มันถึงฤดูแล้งละเข้าฤดูแล้งละชาวบ้านก็ต้องการการใช้น้ำแล้วก็ทำลำไยนอกฤดูปัญหาตอนนี้คือ คลองส่งน้ำไม่เสร็จไม่สามารถปล่อยน้ำได้ซึ่งน้ำเนี่ยเต็มอ่างเก็บน้ำหมดแล้ว76ล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังรวมตัวกันที่จะไปเดินขบวนแต่ว่าทางผู้นำก็ได้ขอร้องไว้ท่านผู้ว่าท่านทราบข่าวก็เลยมาเชิญชลประทานเชิญผู้นำมาพูดคุยแล้วก็ผู้รับเหมาที่ก่อสร้างบริษัทเพื่อที่จะมาดำเนินการเรื่องพวกนี้ให้แล้วเสร็จให้ทันช่วงฤดูแล้งนี้วันนี้ก็เป็นการพูดคุยแล้วก็เป็นข้อตกลงร่วมกันนะครับ
เบื้องต้นเราได้คุยกันนอกรอบไหมฮะว่าจะมีทางแก้ไขยังไง
เบื้องต้นได้คุยนอกรอบต้องทำไอ้ส่วนที่จะต้องปล่อยน้ำในส่วนของคลองเมนให้จบแล้วก็ไอ้ท่อที่จะต้องปล่อยน้ำจากเฟส2เนี่ยมาเฟส3เนี่ยอันนี้ต้องให้แล้วเสร็จแล้วก็2ส่วนเนี่ยเดี๋ยวคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเนี่ยจะดูอีกทีนึงว่าเราจะต้องแก้ไขยังไง2ส่วนนี้ต้องจบก่อน
เบื้องต้นนี่จะได้รับผลประโยชน์พี่น้องเกษตรกรประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 4,000 กว่าไร่ นะครับพื้นที่ประมาณ 4,000 กว่าไร่เกษตรกรประมาณ400 กว่าราย